TOYOTA Estima นะครับปี 2012 เครื่อง 2004 นะครับคันนี้มาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟอกฝัดน้ำมันเกียร์แล้วก็เปลี่ยนกรองเกียร์ประเก็นอ่างเกียร์ไปพร้อมกันเลยนะครับคันนี้เราจะใช้น้ำมันเครื่องของโมตุลนะครับเป็นสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ H-TECH 10W40 นะครับคันนี้จะใช้ 4.3 ลิตร แล้วก็ทำการฟอกฝัดน้ำมันเกียร์ไปเลยพร้อมกันนะครับน้ำมันเกียร์จะเป็นชนิด CVT นะครับเราจะใช้ฟอกฝัด 8 ลิตรจากน้ำมันเกียร์ที่เราดึงมานะครับขณะนี้กำลังฟอกอยู่นะครับจะดำนิดนึงเดี๋ยวฟอกฝัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะใส่น้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปนะครับน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปในจำนวน 8 ลิตรนะครับแล้วคันนี้ก็ทำการเปลี่ยนกรองเกียร์ไปพร้อมกันเลยเนื่องจากใช้งานมาประมาณเกือบ 200,000 กิโลแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนกรองเกียร์ประเก็นอ่างเกียร์ไปพร้อมกันเลยสนใจฟอกฝัดน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเกียร์นะครับเชิญที่ร้าน Tanakit Autoservice เลยครับขอบคุณครับ